โอ้ย โอ้ย
ค่อยย้อนลงอีกยันขาดขาด
โอ้ย
เดี๋ยวลง โอ้ขาดขาดขาดตัวน้องกางเกงกางเกงกับเบื้องหลัง
โอ้ย โอ้ย
เอาน้องก็ดี หน่อยเรียน น้องก็ดี เฮ้ย
<laughs> บอกกล้าติงกิ้งเลยลูกก้อย บอกกล้าติงกิ้งเลย <laughs> ยันชุดปี น้องดาวไม่กล้ากระดุกกระดิกค่ะกลัวชุดปี สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนบรรยากาศยามเช้านะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเด็กชายดาวมงคล นะคะ
อ๋อ
ข้อนี้มันขึ้นเทิงหรือทั้งลางสำนันละ
น่าไปข้างหลัง มาจับ เออ
นะคะใส่ชุดนักเรียนนะคะพร้อมที่จะใส่บาตรนะคะวันนี้ เด็กชายดาวมงคล <laughs> นี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ
มาจับมาจับสิเดี๋ยวไปจับดาบ จะตึงแห้ง มาจับจับเชือกออกจาก ที่มัดไว้นะมัดไว้ก็
อืม
เดี๋ยวมาใหม่ เอาไปวันที่สอง
ชุดนักเรียนนี้นะคะเพิ่งตัดมาใหม่นะคะ สนับสนุนชุดนะคะจากแม่แมวนะคะคนตัดก็เป็นแม่ต่อยแม่ต่อยเอ้ยวัดไปไม่นาน มันตึงอีก
เอา เดี๋ยวนี้ตึงๆเลย มาเสีย บน เอาจับจับจับเลยเจ็บ เจ็บ เจ็บเจ็บ นี่นะเจ็บ
มามามาใส่บาตรเร็ว
ตึงนี่เอาละ เออ นะจะพาลูกไปบาตร
โอ้ย
ฮะ
ดูนะคะ เด็กชายดาวมงคล ตึงไปทุกส่วนค่ะ <laughs> ตึงมากเลย อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
เอ๊ะมา เก็บขยะเลยพี่เก็บขยะถาด้วย ฮะ วนอีหลานหน่อยมา ไม่ไหวแล้ว หน่อยเรียนนั่งรอใส่บาตรเดี๋ยวโอ้ยเนาะมา
นั่งได้บ่นอค่ะทุกคน จะนั่งได้ไหม นักเรียนดาวมงคลของเราจะนั่งได้ไหมเนี่ย
ครับ
ค่อยๆนั่งนะ
ครับ เออนั่งลงเฮ้ยนั่ง
โอ้ย โอ้ย
เอามาจับมุม
โอ้ย
ครับเอาลง
โอ้ย
เอาลง
โอ้ย
ค่อยๆโยนลงอย่าขาดขาด
โอ้ย
เดี๋ยวลง โอ้ขาดขาดขาดตัวน้องน้ำจริงน้ำจริงเบื้องหลัง
โอ้ย
เดี๋ยวลง
โอ้ย
เอาลงกันดี หน่อยเรียนเอาลงกันดี เฮ้ย เอาลงเฮ้ย
อุ้ย
เอา
อุ้ย ค่อยๆ ค่อยๆ แม่ลุ้นด้วย
เอา
โอ้โห เต็มทุกส่วนเลย ดูไม่กล้าทิ้งตัวลงหมดนะคะ เอฟ ซี กลัวชุดปี ดูนะคะ เอฟ ซี กลัวชุดปี โอ้โห คือมันเต็มไปทุกส่วนนะคะทุกคน มันเต็มไปทุกส่วนนะคะ โอ้ เต็มไปทุกส่วนเลยค่ะ โอ้โห <laughs> กั้นกั้นไว้ติลูก กั้นไว้ กั้นไว้ยันชุดปี กั้นไว้กลัวชุดปีใช่ไหมครับน้องดาว ชุดเอ้ยอย่าปีเด้อ หนูต้องบอกชุดแบบนี้ใช่ไหมครับ โอ้ครับครับครับ
ขาดเด้ออือ มามึงขาหลังมึงนี่ มามึงมึง ตึงไปหมดเลยตัวนี้นี่ เอา หรือตะเข็บ ตะเข็บ แม่ต่อยเอ้ย ได้เจ้า
ตึงไปทุกส่วนค่ะ
เออ เออ ไปหมวกเอา ใช่พี่พ่น ถ้าใส่ยังติดหมวกนี่ เออ เออหมวกก็ใส่ยังติดอยู่เลย ใส่จะได้จะติรอ เออ เอาเอาพี่รอพระเดี๋ยวพระก็มาลูก
เอาว่างก็ได้ตัวกาตานั่น ว่างก็ได้ตัว
มันเป็นป้ายดาวมงคลเลยเฮ้ย เฮ้ย
ว่างไว้ก็ได้ตัวลูกกาตานั่น
ดาวมงคลได้สิเห็น บน เอา ไปนั่งโชว์เดี๋ยวบ่นี่ โอ้ ทุกคนเนาะ อยากมาหาใส่บาตรกับพี่เหรอวางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อนเออ เออวางไว้ เออวางไว้เออ มันหนักก็วางไว้เออมาพี่วันนี้ เออ
<laughs> บอกกล้าติงกิ้งเลยลูกก้อย บอกกล้าติงกิ้งเลย <laughs> ยันชุดปี อุ๊ย อุ๊ย น้องดาวไม่กล้ากระดุกกระดิกค่ะกลัวชุดปี
เอา
ดูด้านข้างนะคะ เอฟ ซี ดูด้านข้างนะ หนูติดใจด้านข้างนี่แหละดู ป๊า
แล้วของดาบมันไม่ขาดหมดแล้วชุด
ด เต็มไปทุกส่วนค่ะดูนะคะดูท่านอนนะคะสังเกตท่านอนก็รู้ว่า ทำไมถึงนอนท่าเดียวนะคะไม่กระดิกเลยนะคะและเราไปดูด้านหลังนะคะทุกคน
วันที่ไปวันที่สิบสอง
คือน้องดาวเพิ่มทุกวินาทีนะ
แม่ต้อยก็ว่ามันชุดมันใหญ่กว่าเก่าเลยครับแต่ว่ามัน ดาวโตไปเรื่อยเลยนี่เลย เอา
ดูนะคะด้านหลังแบบ
เอา
แบบตึงมาก โอ้ย <laughs>
มุมไหนมันแจ้ง
เออ
เดี๋ยวจับมุมไหนมันได้พระอาจารย์มา
เออ
ซอย
พระอาจารย์มาแล้ว พระอาจารย์ครับดาวนางท่าเดียวเมื่อยขาแล้วครับดาวประกาศติงเคียงยันชุดขาดครับ โอ้ เอ้ย ชุดนักเรียนครับแต่ว่ามันสิปีแล้วล่ะครับ
เอา
<laughs>
เอา ดู เอาบนสูง เอา สูงบน
เอาบ่ใส่ปัจจัย
ฮะนี่ปัจจัยโอ้ยปัจจัยน้ำกันเนาะโอ้ย
ถ้าจันเจ้าใส่น้ำกันแต่ของดาวใส่แยก
อ่ะเว้ยกันรุดไหมล่ะทำไมไหมอ่ะเจ็บ
โอ้ยติด
เจ็บเจ็บติดมือดิบน สูง ให้จานเลยบน
นิมนต์อาจารย์เข้าไปใกล้ๆเป็นอย่างลูกบ่กล้าติงคิงน่ะนะย่านชุดปีนั่นน่ะ
นี่มันอาจารย์ทิ้งไว้เลยบน
ก้าวบ่ได้ค่ะ เคาะบ่กล้าติงคิงย่านชุดปี
เอา
เอานั่งอยู่นั่นละลูกรับพรรับพรน้ำพระอาจารย์ก่อน
ยิง
โอ้มึงนั่งท่านี่ตั้งแต่มานั่งได้พระอาจารย์ประกาศติงกิ้ง
ฮะ
ครับผม
อืม อืม อืม
สาธุ
เขียนครับ เขียน
เออยันชุบปี
โอ้ประกาศไปทางไหน ฮะ ประกาศไปทางไหนก็คุณครับคุณเนี่ย
สังกะรีสังกะรีลุงหมูนี่
สักกะรีบอกโอ้
ให้บักพร้าวให้พระญาติพระถือมาได้ก็เลยมาส่ง
เอาถอย เอามามามาเอาเดี๋ยว มา มามาถอยมา มามามา เอา
นั่งลงลูก
เอาสั่งไปได้ดอก
โอ้นั่งบ่ได้ยันชุดปีเอา <laughs> ดาวไปดาวนั่งไม่ได้กลัวชุดปี
มาต้องนั่งมาต้องนอน
โอ้ ชุดมันเปิดแล้ว
ขาดสะดวกขาดสะดวก
ขาดซะนอขาดซะนอ มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ เจ้าที่เจ้าทานเทวดา
น้องดำ
มารับส่วนบุญส่วนกุศลน้ำน้องดาวเด้อ
แล้วงานอื่นมือแล้ว ความสุขความเจริญงานก็ให้รู้ล่วงไปด้วยดี
ดาวกับกับพร้อมกับแสงตะวัน
พี่มามา พี่ พี่มาเดี๋ยวนะ มาไหม พี่
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกด subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องดาวด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ